ของบารัคโอบามามีภาพภาพหนึ่งที่เป็นที่โจษจันแล้วก็เป็นการพูดถึงค่อนข้างมากนะฮะภาพที่บารัคโอบามานั่งกินเฝออยู่ในร้านอาหารของชาวเวียดนามนะฮะแล้วในร้านก็เต็มไปด้วยบรรยากาศของความเป็นธรรมชาติแล้วก็ติดดินมากๆในในเวียดนามอาจารย์มองภาพนั้นแล้ว แล้วคิดว่าทางรัฐบาลของบารัคต้องการจะสื่ออะไรให้กับชาวโลกรู้ระหว่างอเมริกากับเวียดนามครับหรือหรืออาจารย์มองนัยยะของภาพนั้นอย่างไรครับ
ผมมันเป็นผมมองสองนัยยะนะครับคุณจอมหนึ่งก็คือว่าประธานาธิบดีโอบามากับทีมงานการต่างประเทศเนี่ยทำการบ้านมาดี
อืม
นะครับในการ เข้าใจวัฒนธรรมหรือว่าการ จัดภาพ เซต บรรยากาศออกมาแล้วทำให้ชาวเวียดนามเองหรือชาวเอเชียเนี่ยดูแล้วรู้สึกว่าพอใจรู้สึกอบอุ่นนะครับแล้วจริงๆแล้วโอบามาเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นผู้นำที่ไม่ได้มีความรู้ทางด้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือเวียดนามอะไรเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการเติบโตของเขาช่วงเล็กๆที่มลรัฐฮาวายที่เกาะฮาวายเนี่ยมันก็เขาก็ได้สัมพันธ์กับชุมชนเวียดนามิสอเมริกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็แม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์สงครามเวียดนามนะครับแต่ว่าเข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 าก็ได้รับฟังหรือว่าอยู่ร่วมสมัยในในในช่วงของมันอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเขาก็รู้ดีนะครับในว่าเวียดนามเนี่ยมี
อืม
มีจุดเด่นจุดด้อยแบบไหนที่เขาจะหยิบยืมออกมาแล้วฉายภาพออกมาให้มันประทับใจนะครับแต่กรณีที่สองเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นฉากทางการทูตที่ซ่อนเร้น
อืม
ความยิ่งใหญ่ของมหายุทธศาสตร์ของสหรัฐก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือ การมาเวียดนามครั้งนี้มันเป็นการปูพรมก่อนหมดวาระประธานาธิบดี
ครับ
เพื่อจะให้สหรัฐเนี่ยมีฐานที่ แข็งแกร่งมั่นคง ในการปิดล้อมตีตรอกจีนนะครับแล้วก็ปักหมุดเอเชียเพราะว่าเวียดนามเนี่ยมันเป็น อ่าเป็นแกนจั่วทางภูมิรัฐศาสตร์ที่จะถ่ายอำนาจการค้าหรือยุทธศาสตร์หลายๆอย่างเนี่ยจากพื้นทวีปเอเชียเนี่ยเชื่อมกับมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับด้วยชายฝั่งทะเลที่ยาวเหยียดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้ามากระชับการ สร้างความสัมพันธ์แลกเปลี่ยนด้วยราคามิตรภาพหลายๆอย่างเนี่ยนะครับมันเป็นการปูพรมชั้นเยี่ยมนะครับที่ทำให้กระดานหมากรุกทางยุทธศาสตร์ของเอเชียแปซิฟิกเนี่ยมันเข้ามามี heartland หรือจุด flashpoint หลักเนี่ยอยู่ที่เวียดนามเป็นตัวตั้งโดยร่วมกับหลายๆรัฐนะครับที่อเมริกาปูไว้ดังนั้นผมผมคิดว่าการเข้ามานั่งทานอาหารพื้นเมืองเนี่ยมันก็เป็น เป็นทั้งภาพสะท้อนการทำการบ้านที่ดีเพื่อจะ
อืม
อ่อนน้อมเข้าใจวัฒนธรรมของเวียดนามแล้วก็สะท้อนทักษะทางการทูตของโอบามานะครับแต่ขณะเดียวกันมันก็ซ่อนพรางสุดยอดมหายุทธศาสตร์ที่จะดำรงความเป็นหนึ่งทางการเมืองโลกของสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะการตีต่อจีนไม่ให้แข็งข้อไปมากกว่านี้นะครับโดยโดยใช้ชายแดนตั้งแต่เหนือจดใต้ของเวียดนามเนี่ยในการยันจีนแล้วก็เข้าไปในแปซิฟิกแล้วก็ Southeast Asia ผมคิดว่านี่คือฝันชิ้นเยี่ยมในทางภูมิรัฐศาสตร์โอบามากำลังดำเนินตามรอยปรมาจารย์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเบสซิงกี้หรือหลายๆท่านนะครับที่จะวาดฝันให้อเมริกายังคง รั้งตำแหน่งหรือลุกทะยานเป็นเจ้าโลกอยู่นะครับ
อืม
ผมคิดว่าผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับ